ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าเอ็มวีมากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตราโฟร์เอสเฮิร์บ
มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์ โชว์โดนโดนเรื่องเล่าเด็ด
สวัสดีครับ ชุมทางฮอตโชว์ครับ พบกันเป็นประจำจันทร์ถึงพฤหัสนะครับตีหนึ่งกว่าๆแบบนี้ครับ รายการที่จะทำให้ท่านมีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยสมุนไพรนะครับ พร้อมทั้งเพลงเพราะๆนะครับ ให้ท่านหลับสบายก่อนนอน แล้ววันนี้ผมอยู่กับอาจารย์โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟครับ
ครับขออนุญาตหลับก่อนได้ไหมครับผม
สวัสดีค่ะ
อย่าพึ่งครับอาจารย์
อ๋อ
เรามาให้ความรู้ก่อนครับอาจารย์
<laughs> เห็นมันตีหนึ่งครึ่งแล้ว
อ๋
ง่วงนอน
สักนิดสักนิดขอสั้นๆวันนี้อาจารย์
ครับผมสั้นๆนะครับผม
ครับ
ครับ
จบครับผมแล้วพบกันใหม่
จบ
<laughs> เอางั้นเลยนะอาจารย์
เราไปฟังเพลงกันเลยดีกว่าไหมครับอ่า
อ่าดีครับอาจารย์ครับ
อ่ะมาครับพี่เอกครับผมวันนี้นะครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนสมัยก่อน
เออ อ่า
นะครับที่จะต้อง
อ๋อ
มีติดบ้านทุกครัวเรือน
คืออะไรอาจารย์ยาดมยาหอม
มัน อย่ามอง
ยาหม่องใช่ไหมใช่ไหมเขาจะต้องติดตัวกันแบบนี้ไหม
ใช่
อืม
ไม่ใช่ อันนี้ครับผม
เอ
ฮะ
หมากภูภูอ่ะภูภูภู
หมาก อ๋อพลูใบพล
ใบพลูอ่า
ู ที่เขาไว้ใส่หมากแล้วก็เคี้ยว
ใส่หมากแล้วก็เคี้ยวใช่ครับผม
เอออันนี้เป็นความสงสัยจริงๆอาจารย์
ครับ
ทำไมคนสมัยก่อนก็ต้องเคี้ยวหมาก
เอาเคี้ยวแล้วมัน
มันเพลินเหรออาจารย์
มันมัน happy
อืม
เขาจะมีมีความสุขตรงนี้มันมีสาร
เพราะว่าอะไรอ่ะมันมีสารแบบกัญชาเหรอ
มันมีสาร คล้ายๆอย่างนั้นเคี้ยวแล้วจะทำให้เรามีความสุข
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
เหรอฮะ
ครับผมลองเคี้ยวดูสิครับ
แล้วก็ อืมฟันก็แข็ง
หมากเนี่ยนะ
อ่าใช่ครับแล้ว
แรงด้วย
แล้ว
ฟันแข็งแรงถูกต้อง
รสชาติมันจะดีไหมอ่ะ
รสชาติก็ปรุงแล้วแต่ว่าชอบแบบไหน
ครับ
นะครับ
มันก็จะสัสปลาปลาซาซาชาชา
อ่า มันจะมีความฝาดมีความอ่าต้องลองครับพี่เอกนะครับพี่เอกเคยไปเที่ยวพม่าไหมล่ะครับ
อืม เคยไปแต่ว่าไม่กล้ากินหรอกอาจารย์
โอ้โหผมเคยกิน
เมาเมา
เป็นไงอาจารย์
ผมเคยกินไปคำหนึ่งเท่านั้นแหละ
เป็นไงฮะ
เดินออกมาได้สามก้าวหัวทิ่มเลย
แล้วมันจะมาช่วยสุขภาพยังไงอาจารย์ในเมื่อมันเมาอย่างเงี้ย
มันคนละไอ้นั่นกันอ
เราใช้เรา
อ๋อ
่าใช้กันแล้วก็เขาก็ยังใช้ในกลุ่มของใบพลูเนี่ยมันอยู่คู่บ้านเรามา
แนะนำ ภาย
มานานมากนะโบราณเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับมีใช้ในพิธีต่างๆเยอะมากมายไปหมดเนาะแต่เราพูดถึงเรื่องของทางยาดีกว่าเราอย่า
อืม อืม เอาพูดถึงอาการที่จะใช้ใบพลูแก้ไขก่อนอาจารย์
ใบพลูเนี่ยนะครับถ้าเป็นกลุ่มของผื่น
อ่า
อืม
ผื่นลมพิษ
ครับ
นะครับลมพิษลมพิษขึ้นเนาะบางทีเราเดินไปเจอละอองเกสรแพ้
อ่าแล้วจะแมลงสัตว์กัดต่อย
บางคน แพ้อากาศผื่นเป็นผื่นต่างๆเอาใบพลูเนี่ยถ้าไม่คิดอะไรมากไม่กลัวที่กลิ่นมันนะ
จริงเหรอ
ขยี้
ขยี้ ๆ แล้วก็
ขยี้แล้ว
ขยี้
ทา
มันช่วยเลยเหรออาจารย์
ใช่ครับผม
อันนี้คืออาการภายนอก
ใช
ภายนอก
่
อาการที่ผิวหนังที่มันเกิดขึ้น
ถูกต้องครับผมนี่คือใบพลู
ยุงแมลงสัตว์กัดต่อยได้ไหม
ยุงแมลงสัตว์กัดต่อยก็ได้เช่นเดียวกัน
จริงเหรออาจารย์ เดี๋ยวผม
อ้าว
ใช่
จะไปเดินป่าเนี่ยขอพกไปเลย
อ้าวใช่ครับผมเราต้องเอาใบพลูไป
ได้ค่ะ
เหรอฮะ
ใช่
นะครับใช่แล้วเขาก็จะเอาไปผสมกับพวกกลุ่มของสาบเสือกับยาฉุน
ฮะ
เอาจริงๆก็อยู่ใน
อืม
สาบเสือกายาฉุน
ป่า แล้วเขาก็ใบสาบเสือแล้วเขาก็จะมาขยี้ขยี้เขาก็จะทาตัว
ใบสาบเสือ อืม
อ่าช่วยไม่ให้แมลงสัตว์กัดต่อยด้วย
แล้วก็แต่จะมีดินเขาก็จะหาดินหาโคลนแล้วก็
ช่วยป้องกันด้วยไหม พ่อ
ขยี้ขยี้แล้วก็มาพอกตามตัวเป็นนายพรานป่า
อาจารย์มุกปะเนี่ย
อ่าเอาจริงๆ
<laughs> คือตอนแรกคือผมขยี้แบบแก้แมลงสัตว์กัดต่อยนี่ผมเชื่อพอเชื่อนะแต่พอมาเป็นพรานป่านี่
อ่าใช่ก็คือแบบ ใช่ใช่เวลาเป็นพันป่ามันก็จะช่วยของในคนในป่า
ของคนเดินป่า
อืม
อา
อืมใช่ครับเนี่ยอันเนี้ยใช้ได้แล้วก็
ครับผม นอกจากนั้นเนี่ยอาการภายนอกแล้ว อาการภายใน
นี่คืออาการภายนอกอาการภายในก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ
อาการภายในจะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวไปฟังเพลงกันก่อนครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกัน ชุมทางฮอตโชว์ กลับเข้าสู่ชุมทางฮอตโชว์ครับผมวันนี้จะมาในเรื่องของสมุนไพรที่อยู่ใกล้ตัวคนสมัยก่อน ที่เราเห็นคนสมัยก่อนเนี่ยเขาพกกันเป็นประจำ
อืม
นั่นก็คือใบพลู
ใบพลู
เมื่อกี้เราอธิบายกันไปแล้วเรื่องของ
หมาก
อาการภายนอกที่ใช้เวลาในการแก้ก็คือแบบ
อ๋อครับผม
แมลงสัตว์กัดต่อย
แมลงสัตว์กัดต่อย
แมลงสัตว์กัด
ผื่น
ยุงกัดใดๆ
ต่อยยุงกัดผื่นขึ้นลมพิษ
อ่า อ่า
อ่าพวกเนี้ยเขาใช้สามารถใช้ใบพลูเนี่ยสดสดขยี้ขยี้แล้วก็อันนี้ได้เลยยุงกัดมดกัดเนี่ยขยี้ขยี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ครับ อ่า
ทาได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของโบราณอาจารย์หน่อยก็มีใส่ คาถงคาถาอะไรลงไปแล้วก็
สัตว์ อืม
แต่จริงๆแล้วมันก็คือใบสรรพคุณของ
สรรพคุณของเขา
ของเขาโดยตรงนะครับส่วนเวทมนต์คาถาเป็นเรื่องของทำให้เกิดความ
ครับ ความสบายใจ
ความสบายใจให้เกิดความเชื่อนะครับผมให้เกิดศรัทธาในฤทธิ์ของยาก็จะมีพลังงานที่ทวีคูณมากขึ้น
ความเชื่อ อืม
นะนั่นก็เป็น
ความ
กลเม็ดเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นความแยบยลของโบราณดีกว่านะครับอย่าไปเรียกว่ามันคือความงมงาย
อืม ครับ ครับ
นะครับเนาะมันคือจิตวิทยาทาง ทางธรรมชาติ
มาในเรื่อง
Okay.
ในตัวของ
ของ สรรพคุณ
ในตัวของสรรพคุณที่เป็นกลุ่มของภายในเนี่ยนอกจากที่เราเคี้ยวธรรมดามันระงับกลิ่นปากโดยพื้นฐานได้อยู่แล้วส่วนหนึ่ง
อืม
อืม
นะครับคล้ายๆกับกลุ่มของไอ้มิ้นท์
มิ้นท์
สะระแหน่มิ้นท์
สะระแหน่
อืม
นะครับก็คือเคี้ยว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 แล้วก็แต่เราจะไม่ได้เคี้ยวแบบเป็นเคี้ยวหมากเนาะ
ครับ
เคี้ยวธรรมดาแล้วเราก็คายออกแล้วก็บ้วนปากทิ้ง
คาย
เคี้ยวนานไหมครับอาจารย์
โอ้โหเคี้ยวพอมันแหลก
เคี้ยวพอมัน
พอให้
พอ
แหลก
มันมี
แหลก
อ่
กลิ่น
อ่
ห
า
า
อม
พอมันกลิ่นออกมา
พอมันแหลก กลิ่นออกก็พอแล้วช่วยเกี่ยวกับเรื่องของต้านการอักเสบฆ่าเชื้อในช่อง
ทิ้งอ่า
อืม
ปาก
อืม
ครับ
อ่าลดกลิ่นปากมันก็คือฆ่าเชื้อพวกแบคทีเรียในปากอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่เดี๋ยวนี้เรามี แปรงสีฟันเรามียาสีฟัน <laughs> เรามีน้ำยาบ้วนปากเนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้
อืม อืมอืม ได้ใช้ในเรื่องนั้นเท่าไหร่
แต่ทีเนี้ยตัวเนี้ยนอกจากนะครับที่ช่วยภายนอกแล้ว นะครับภายในเขาก็เอามาสามารถมาแก้อาการเกี่ยวกับเรื่องของปวดท้อง
ใบพลูเนี่ยนะอาจารย์
อาการปวดท้องใบพลูเนี่ยครับผมใบพลูแล้วก็ใบพลูกับช้าพลูไม่เหมือนกันนะ
ครับ
อืม
อ่าต้องต้องแยกออกก่อนว่าใบพลูกับช้าพลูไม่เหมือนกัน
ครับ ใบพลูช้าพลูกานพลู
อ่าไม่เหมือนกันคนละอย่างกันถูก
คนละอย่างกันหมด
อืม
ต้องครับ
แก้ปวดท้องไงอาจารย์
แก้ปวดท้องก็คือเขาก็จะประมาณสักสามอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีไปมีมีเหมือนกัน
เอามาแปะ เอามาแปะที่ท้องเหรอ
อ่าเดี๋ยวรอนะครับ อันเนี้ยถ้าถ้าเป็นกินก็สักสามใบห้าใบนะครับก็ม้วนม้วนฉีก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 ก็แล้วแต่ก็ต้มแบบที่เรา
ครับ และ ต้ม
ที่เรา
ต้ม
ชา
ต้มเหมือนต้ม
ชาต้มเป็น
อ๋
ชากินเลยนะครับ
ชา ค่ะ
ออันนี้แก้ปวดท้อง
นี้แก้อาการปวดท้องนะปวดท้องปวดท้องนี้ที่อาจจะมาจากการติดเชื้อในกลุ่มของอาหารเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะสามารถช่วยฆ่าเชื้อภายในได้ที่สำคัญเลยก็คือพวกกากเกลื้อน
ครับ ฮะ
แก้พวกกากพวกเกลื้อน
กากเกลื้อนที่ผิวหนัง
อ่าผิวหนังถูกต้อง
หรือศีรษะได้ไหมอาจารย์รังแค
ได้ครับผม อ่า
ชันตุ
ไม่ค่อยมีคนเอามาใช้ในเรื่องของเอ่อรังแคและชันตุ
ครับ
นะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกเอ่อเชื้อราที่ตามเท้า
ครับ
อืม
นะครับฮ่องกงฟู้ดกากเกลื้อนต่างๆนะสมัย
อืม
อืม
ก่อนเขาก็จะเอามาเอามาโขกโขกโขกแล้วก็ใส่สุรานิดนึง
อืม
นะครับแล้วก็เอาไอ้น้ำสุรานั่นแหละเอามาป้ายหรือเอามาเช็ด
อา มาพรม
อืมตรงที่เป็นบริเวณกากเกลื้อน
นะครับ ที่มันมีกากเกลื้อนนะครับ
หรือว่าแบบว่าน้ำกัดเท้า
ใช่ครับ
อืม
ฮ่องกงฟุต
อ่าเพราะสมัยก่อนมันไม่มีครีม
อืม
อืม
ครีมครีมเขาเรียกฆ่าเชื้อเหมือนสมัยนี้
อ่าไม่มีสมัยปัจจุบัน
ค่ะ
อ่าเขาก็จะใช้ตัวเนี้ยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกอีกแล้วครับว่าถ้าบางทีเราเกิดไกลปืนเที่ยงขึ้นมา
ครับผม เราอยู่ไกลอ่ะ
เราอยู่ไกล
อา
ไม่รู้จะหายาจาก
อ่า
ใช่
ที่ไหน
ใช่นะครับนี่ก็
นี่แหละสมุนไพรธรรมชาติ
พื้นบ้านธรรมชาติ
ปลูกเอาไว้
ครับ
นะครับปลูกเอาไว้นะครับโดยสรรพคุณของเขาก็คือการฆ่าเชื้อ
อืม
ครับ
อืม
นะครับเชื้อราเชื้อกากเกลื้อนต่างๆนะครับภายนอกนะนี่
ภายนอก อืม
ครับ
คือใช้เกี่ยวกับเรื่องของภายนอกได้อย่างดี
อ่ะโอเคเดี๋ยวจะมีสรรพคุณอะไรกันอีกใบชับใบพลู
ครับ ใบพลูเนี่ยอัน
อืม
เรียกว่าโอ้โหสรรพคุณครอบจักรวาลเหมือนกันนะอาจารย์นะ
เดียว ครับง่ายๆ
ค่ะ
แต่ว่าจะใช้ทำอะไรได้อีกครับช่วงหน้าครับตอนนี้ไปฟังเพลงก่อนกลับเข้าสู่ชุมทางฮอตโชว์ในช่วงสุดท้ายครับมาในถึงเรื่องของสรรพคุณของใบพลูกันต่อ
ครับผม ใบพลู ทีนี้สรรพคุณที่เด็ดๆเลยที่อยากจะแนะนำ
แม่ ครับ
นะครับ คือการที่เอาใบพลูเนี่ยนะครับ มาประคบ
ฮะ
หรือเอามาพอกมาพันลดอาการปวดอาการบวม
ครับ มันให้สรรพคุณเดียวกับพวกใบพับพลึงเลยอาจารย์
ใช่ครับผม
อืม
อ่า
คล้ายๆกันแต่ทีนี้เนี่ยใบพับพลูมันใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่เนี้ยมันเล็กเพราะนั้นสามารถนะครับตามข้อต่อต่างๆพวกนี้ได้
ครับ
นะครับก็คือเอาไอ้ใบพลูเนี่ยนะครับเอามาลนไฟนี่ผมไม่มีนะผมเอายกตัวอย่างเฉยๆนะ
ครับ อืม ครับ
เราก็มาลนไฟ
อืม
เนี่ยมาลนไฟเพราะ
ต้องลนไฟให้มันแตกแบบใบพับพลึงเลยนะปุ๊
พอลนไฟ
ค่ะ
ป้าปุ๊ป้าเลยนะ
มันไม่แตกเหมือนใบพับพลึงตรง
อา
อ๋อ
นี้พอเวลาลนไฟแล้วมันจะ
มีหอม มีกลิ่น
มันจะอ่อนตัวคล้ายๆใบพับพลึง
อ๋อ
นะครับแล้วก็มันจะหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะน้ำมันมันจะออก
จะมีความรนจนมีความหอม
ลนจนมันมีความหอมพี่พี่เอกได้กลิ่นไหม
<chuckles> กดซับให้
อืม
อ่าอันนี้ใช้ไฟแช็ก <laughs> จริงๆไม่ได้ใช้ไฟแช็กลนนะ
ใช้เตาแก๊ส
ไม่มี
เออใช้เตาหรือใช้เตาถ่านเนี่ยแหละนะครับผมเขาไปปิ้งพูดง่ายๆนะครับไปลนไฟ
อ่า ครับ ใช้หลายใบไหมอาจารย์ แล้วแต่
ก็แล้วแต่จุดที่ใช้ทีเนี้ยสำหรับคนที่เป็นพวกปวดข้อเกาต์ต่างๆเนี่ย
จุดเนาะ อ่า
อย่างข้อมืออย่างเงี้ยเราก็จะเอามาพัน
อ่า อ๋อ
อย่างเงี้ยนะครับให้มันอุ่นๆอย่างเงี้ยลดอาการพวกปวดบวมได้
ครับ นิ้วล็อกอะไรอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
นิ้วล็อกนิ้วล็อกนิ้วล็อกยังไม่เคยนะนะครับนิ้วล็อก
อืม
อ๋อแต่ว่าอาการปวดตามข้อ
ยังไม่เคย อาการปวดตามข้อต่างๆเนาะกลุ่มของถ้าเป็นท้องอืด
ใช้ได้ ครับ
เขาก็จะลนเนี่ยนะครับแล้วก็หน้าท้อง
แปะ
เอามา
ใช่ไหมแล้วก็
ท้อง
แปะที่ท้อง
แปะท้องเด็ก
เหรอ
อาใช่
ในเด็ก ในเด็กในเด็ก
อ๋อ
ในเด็ก
น้อยโดยหลักๆก็คือเป็นอาการปวดบวมที่มีการอักเสบอย่างชัดเจนนะครับเช่นบวมแล้วมีอาการข้อบวมแดงร้อน
อ๋อ อืม
อย่างเงี้ยนะครับผมเราก็สามารถที่จะเอาใบอีใบพลูเนี่ยนะครับไปลนไฟแล้วก็เอามา
ครับ ประคบ
ประคบ ลดอาการลดอาการบรรเทาอาการ
อืม ครับ
นะครับก็คือใช้แทนกลุ่มของพวกลูกประคบอะไรต่างๆต่างๆเหล่านี้
ผมแนะนำเลยท่านผู้ชมปลูกไว้ที่บ้าน
อืม
ดี เพราะว่าสรรพคุณมันเยอะมาก
ดีครับ ทีนี้เนี่ย
แล้วก็มันขึ้นง่าย
ข้อสุดท้ายก็คืออย่างที่บอกมันมีช่วยเอาไปลนไฟอังไฟแล้วก็เอามาประคบ
ครับ
เนาะเอามาต้ม
ครับ
นะครับต้มที่ใช้ต้มแล้วก็รับประทานแก้อาการปวดท้องได้เลย
ครับ
หรือถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอืดท้องท้องขึ้นท้องอืดท้องเฟ้อกลุ่มคล้ายๆเหมือนอาหารไม่ย่อย
ครับ
เขาก็จะเอาเอาสดนะเอาไปตำตำแล้วใส่น้ำแล้วก็คั้นน้ำน่ะเอามากิน
โอ้โห
อืม
อ่านะ
ถ้าจะกินยากนะอาจารย์
ก็ดูจะกินยากหน่อยนะครับเนาะนะครับอันนั้นก็
นิดนึง อืม
ก็เป็นเป็นเป็นเขาเรียกเป็นตัวเลือกเนาะนะครับนี่คือกลุ่มภายในกลุ่มภายนอกของเขาก็คือเอาไปตำเหมือนกัน
ครับ
ใส่แอลกอฮอล์ หรือสุรานะครับก็แล้วแต่เราก็เอามา
อืม อืม
แก้เกลื้อน
เช็ดภายนอกนะครับก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มของ
ผดผื่น
ผดผื่นเชื้อรากากเกลื้อน
ครับ
อ่านี่ก็คือตัวสรรพคุณคร่าวๆของไอ้ใบพลูเนี่ยแหละ
ใบพลู
แหมถือว่ามีสรรพคุณที่
อ่า
โอ้โห เยอะเหมือนกัน เรียกว่าครอบจักรวาลเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ
นะ
ใช้ได้หลายส่วนเลยคือปลูกไว้ที่บ้านแล้วมีปัญหาไม่มียาก็หยิบมาใช้แทนได้
ง่ายๆ ทีนี้เนี่ยเวลาเราสมมุติว่าเรามีเยอะ
ครับ
เราก็ทำเป็นทิงเจอเก็บไว้
อ๋อ ได้เหมือนกันเหรออาจารย์
ทำได้เหมือนกันทำเป็นทิงเจอเก็บไว้เนาะก็คือเอาไอ้เนี่ยเราก็ได้สดๆมาเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็เอามาซอย
ซอย
แล้วก็แช่หมักเอาไว้
แช่เหล้า
ครับ
อ่าหมักเอาไว้
เอ๊ยแช่แอลกอฮอล์
อ่าไปแช่ในแอลกอฮอล์
อืม
แอลกอฮอล์ไม่มีก็สุรานั่นแหละ
ครับ
นะครับแล้วก็หมักเอาไว้แล้วก็
แอลกอฮอล์ดีกว่าเดี๋ยวนี้หาง่ายอาจารย์
อ่าเดี๋ยวนี้หาง่ายแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเราก็ใส่สำลีมาใช้เช็ด
เยอะมากสรรพคุณ
อ่าครับ
แนะนำนะครับใบพลู เอาไปปลูกที่บ้านต้นพลูจริงๆไม่ได้ปลูกยากนะปลูกง่ายด้วยนะครับผม
อ่า เป็นไม้เป็นไม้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 เลื้อยเนาะ
ไม้เลื้อยนะครับแล้วก็เด็ดใบมาใช้เก็บใบเก็บไว้ใช้ได้
ไม้พุ่มสิต้องเป็นไม้พุ่มวะ
นะครับ
ไม่ไม่เลื่อย
ไม้เลื้อยใช่ไหม
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ครับ
แน่นอนผมมี น้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามินแอนด์มิเนอรัลวอเตอร์ครับมอบให้ครับ
ขอบคุณครับ
และกระชายพัดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราเทพทองครับ
ขอบคุณครับผม
อย่าลืมติดตามชุมทางฮอตโชว์ได้ใหม่เจอกันวันจันทร์หน้านะครับผมเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์